พุ่น เบิ่ง สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง พี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งฝน ฝนตกมื้อนี้พี่น้องฝนตก หม่องสาวรุ่งเฮ็ดเวียกพี่น้อง ฝนตกมาเบิ่งนำกันเด้อ ฟังเสียงฝนนำกันเด้อพี่น้อง ปูกระเบื้องปูกระโลก ฝนตกละเศษปูนออก สร้างสร้างกับบ่ย่านฝน ฝนตกค้ำเซ้ยสร้าง ตัวใดปูใหม่กระเบื้องใหม่กะ เอาผ้ายางปกไว้ ตัวใดมันแห้งแล้วก็บ่เป็นหยัง ตายฝนฝนตกนี่กระดูกกับมันเนาะ บ่เข้าโฮมเลยนะ หน้าบ้าน อ้าคันโฮมข่อยเอาไว้ในเฮือนจะว่าลอยไปพุ่นน่ะคันโฮม จักฝนจักลมพี่น้องเบิ่งพุ่น จักลมจักฝนพี่น้องเอ้ย หน้าบ้าน จักฝนจักลม โอ้ยหลอดอันโคมไฟพี่น้องโคมไฟล่มแตกเลย ข้างในเป็นแก้วแตกเลยหน้าบ้านโคมไฟ ลมแห้งหลายพี่น้อง ลม จักลมจักฝนพี่น้องเลย โอ้หุ่น เบิ่ง ลมแท้ลมว่า ต้นคูนกับต้นม่วง อันนี้เป็นน้ำตกลงมาจากหลังคาพี่น้อง ลุงสิพาเบิ่งห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำ ห้องน้ำข้างบ้านเต็มรถละห้องน้ำนี่นะ โอ้ยสร้าง บ่เซาเลยสร้าง สุดยอดเลยสร้างบ่ย่านฮอดฝนฮอดแดดเอาเฮ็ดลงไป ตัวนี้มันแห้งละล้างปูนเสร็จน้ำปูนออก พอดีเลยเนาะ บ่ต้องเอาผ้าไปจุ่มน้ำยาก <laughs> มันฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนมาหลายมื้อ ตกแต่โดนๆ พุ้นละ ตกมื้อเดียว แล้วมาตกอีกบัดนี้ จักลมจักฝน พี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องฟ้าเหลือง นี่เป็นภาพบรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง เขาก็กวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านมื้อเช้านี่ ใบไม้เต็มอีกแล้ว